เบื้องหลัง แม็ก love ลิซ่าล่าสุดนะครับ เปิดเผยความเป็นมืออาชีพของลิซ่าในการพรีเซนต์สินค้า Product นะครับลิซ่าเนี่ยทำเป็นมืออาชีพมากๆ สวัสดีนะครับทุกคนไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าลิซ่าเนี่ยผ่านการทำงานโฆษณามานานขนาดไหนนะครับตลอดอายุการทำงาน เธอนั้นนะครับได้รับเสียงชื่นชมมากมายนะครับในการโฆษณาสินค้า ให้เหมาะกับ Product หรือว่าสินค้านั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือค่ายสัญญาณ เครื่องดื่มเครื่องประดับเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรต่างๆนะครับลิซ่าเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตาม ถ้ามีเงินถึงนะครับก็อยากจ้างลิซ่าเพราะว่าเธอถูกชื่นชมจริงๆนะครับในการพรีเซนต์สินค้าที่หลากหลาย และเมื่อเธอนั้นใช้อะไรเนี่ยสินค้านั้นๆนะครับมักจะโซเอาหรือว่าขายดีมากๆ ซึ่งในขณะที่วันนี้นะครับทางแม็กเนี่ยก็ได้มาปล่อยเบื้องหลังของลิซ่านะครับในการถ่ายทำเราก็ไปดูกันเลยครับว่าทักษะการพรีเซนต์ของลิซ่าเนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับในคลิปนี้ นี่แหละครับ ในคลิปนี้เนี่ยแฟนๆ ก็ยังคงชมลิซ่านะครับว่าเธอเนี่ยเหมือนตุ๊กตามากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมนะครับหน้าตาเสื้อผ้าเนี่ยกับหุ่นนะครับที่แฟนๆ บอกว่าเอวเธอนั้นเล็กมากๆทำให้ลิซ่ากลายเป็นตุ๊กตาเดินได้ในชีวิตจริงไปเลยนะครับ สำหรับทักษะการพรีเซนต์สินค้านะครับก็ยังไม่เสียชื่อสมาชิกวง Blackpink เป็นวงแม่ค้าเนี่ยจะขายหรือว่าพรีเซนต์อะไรนะครับก็ย่อมได้ และในครั้งนี้เนี่ยลิซ่าก็ทำออกมาได้ดีจริง ๆ มาต่อที่เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องที่ใครหลายคนเนี่ยรอดูแล้วก็ถามเข้ามาเยอะมากๆ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ Solo ของพี่จีซูเป็น Solo ที่ใครหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอมานานมากๆแล้วนะครับเพราะว่าตัวพี่แกเนี่ยเป็น member คนเดียวนะครับที่ยังไม่มีการ Solo แถมตอนนี้นะครับก็ยังเป็น member คนเดียวด้วยที่ทาง YG นั้นไม่ได้กล่าวถึง Solo มานานมากแล้ว หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือแทบไม่มีวี่แววเลยนะครับจากทางค่ายแต่ก็ยังดีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆของพี่จีซูนั้นได้มีซีรีส์เข้ามาดูแทน ก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็พอทดแทนงาน Solo ไปได้ก่อน แต่ถึงจะอย่างนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังคงยืนยันนะครับว่าต้องมีงาน Solo ให้ได้ ซึ่งในงาน fansign เมื่อวันก่อนเนี่ยก็เช่นเดียวกันกับเจนนี่เลยนะครับได้มีแฟนคลับผู้กล้าเนี่ยถามพี่จีซูไปเลยนะครับว่าฉันเนี่ยสามารถตั้งหน้าตั้งตารอนะครับจีซู Solo ในปีนี้ได้หรือไม่ และพอเมื่อแฟนคลับเนี่ยยิงคำถามนี้ไปนะครับคำตอบของพี่จีซูก็คือ of course หรือว่าสามารถคาดหวังได้แน่นอนนะครับในปีนี้แอดมินก็ไม่รู้นะครับว่าคำว่าคาดหวังได้เนี่ยจะมีความหมายยังไงนะครับกับพี่จีซูก็คือตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นตั้งหน้าตั้งตารอแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือแฟนคลับนะครับออกมาติดแท็กแล้วว่า Jisoo Solo this year นะครับหรือว่า Jisoo Solo ปีนี้ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าทางค่าย YG เนี่ยจะจัดการกับตารางงานยังไง เพราะว่าพี่จีซูนะครับก็ยืนยันแล้วว่าคาดหวังได้แน่นอนในปีนี้ ซึ่งถ้ามาจริงๆเนี่ยน่าจะต้องห่างจาก comeback ของ Blackpink พอสมควรนะครับ ในส่วนของซีรีส์พี่จีซูนั้นก็น่าจะจบในวันนี้แล้วด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ยังไม่มีอะไรสามารถคาดเดาได้นะครับจากค่าย YG เพราะฉะนั้นรอกันไปยาวๆถึงปลายปีเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงไปแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ